สบายดีจ้าพี่น้องไปซื้อสู่ทุกคนเลยจ้า
มื้อนี้มาแต่ไปหับน้องลุงพี่น้องแวะซื้ออันเคฟมาให้เพิ่นกิน มาสู่เพิ่นกิน แล้วก็ซื้อปิ้งจีนไปกินพี่น้อง และมาถาเอาสาวนกเพิ่นยังสระผมอยู่พี่น้องสระผมอยู่ฮ้าน <laughs> ซื้อปิ้งจีนไปหับน้องลุงมาแล้วก็แซ่บบ่ลุง
ครับ
<laughs> เฮียเป็นอะไรแหน่หนาวบ่เชียงคือสิแซ่บพุ่นนะน้องก็กินแล้วแหละพี่น้องกินเบิดอันหนึ่งแหละ <laughs> สายอยู่หันอยู่
เป็นนัดเบิดก่อนเฮาอีก
น้องนัดกินก่อนแล้วน้องนัดกินไวเด้อจ้ะ
เขาไม่นัดโหลดรถเค็มของเฮารถหวาน
แม่นพี่น้อง ถ้าเพิ่นมาแล้วก็แวะซื้อปิ้งจีนเพิ่นอยากอันกินเคฟกะซื้ออันเคฟให้เพิ่นกินคนละอันแล้วก็กินฮอทดอกอีกพี่น้องแม่นบ่ เบิ่งโซพี่น้องดูการ์ตูนนะ โซพี่น้องดูการ์ตูนนะ พูดเมนูไป บัดนี้แหละไปเจอกันอยู่เฮือนเลยนะพี่น้องสิไปกินปิ้งจีน หนาวหนาวเลยพี่น้องเอ้ยโหน้องก็ใส่เสื้อแขนยาวน้องลุงก็ใส่เสื้อแขนยาวแหละ มื้อนี้ขี่รถเวฟมาเด้อพี่น้อง <laughs> ค่ะต่อไปพี่น้อง แซ่บ ถ่ายต่อไปกันสิแล้วแหละพี่น้องค่ะน้องกัน หน้าตาอันนั้นแล้ว โหโหกินคือสิแซ่บ เออ อิ่มบ่
นั่ง
ยังสิกินข้าวแลงอีกบ่
กินกินไส้กรอก
ไส้กรอกอีก กินไส้กรอกแล้วก็อิ่มข้าวแลงเลยล่ะวะ
กินอยู่หวาน
กินไส้กรอกอยู่เฮือนแล้วก็อิ่มข้าวแลงเลยล่ะวะ เป่าแล้วนะ อดใจบ่ไหวบ่ฮอดเฮือนซ้ำ กินอันนั้นอีกแล้ว แซ่บบ่
แล้วเด้อจ้าพี่น้องเบิ่งผมยังหยึงอยู่
เมื่อแล้วบัดนี้
เสียงในสองเมื่อเด้อจ้า
เมื่อจ้า
อ่าสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะน้องนัทเพิ่นไปรับน้องดุงเพิ่นก็ซื้อปิ้งจีนมากินพี่น้องเอ้ย เพราะวันก็เจ็บคอก็บ่สบายปานใดกัน นะเด้อไปกินไปกินนำเพิ่นพี่น้อง อืมอ่า อ่าสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน
สบายดีจ้าพี่น้อง
สบายตอนค่ำพี่น้อง มื้อนี้พอวันก็มานั่งเป็นเพื่อนเป็นหมู่น้องนัทเพิ่นกินปิ้งจีน
มื้อนี้ พวันบ่กินบ่
เพราะวันมันเจ็บคอ
อ่าดังงัดหวานปากเลยพี่น้อง
วันเจ็บคอโอ้กินเบิดบ่คนเดียวน้องนุ่งเลยบ่กินน้องนุ่งกินบ่ได้เพิ่นเผ็ด
เผ็ดกินบ่ได้ แยกให้เพิ่นแหละ
เพิ่นก็กินนั่นซื้อไส้กรอกมาพี่น้อง
ต้มบ่ใส่บักเพชรให้เพิ่นละ
อืม แล้วหนาวว่าพี่น้องทางพุ่น ตอนนี้ก็คล้ายๆแน่หน่อยหนึงพี่น้องเอ้ย
ไข่หน่อยหนึ่ง
บ่ปานใด
ครับอยู่แล้ว
อืม แม่น้อยเพิ่นก็อยู่ในเรือนสวรรค์พุ่นน่ะ แซ่บบ่ลูก
แซ่บ
ไปเพิ่นบ่ได้กินบ่ไปดนน่ะสนุกแค่นี้ผมดิ
แม่นครับผม
มาแล้วพี่น้องเด้อกินน้ำเพิ่นนี่แซ่บๆนี่พี่น้อง มาลูกมา เอาไอติมมามากินปิ้งมากินปิ้งที่ครับเพิ่น เดี๋ยวนัดมากินจีนมาเนี่ยมานั่งสบายดีก่อนสวัสดี เอฟ ซี ก่อน แม่มา
สบายดีพี่น้อง
สบาย เออเอากินเอาให้น้องเลยลูก
กินไหม
เอาเอาเอาอันใส่อัวหั่น แล้วเอาเป็นยังไง เรียกลูกชิ้นนั่นเลย
นี่อ่ะ
เอา เอาให้น้องกินเลย
ลูกชิ้น
อืม
กินได้อยู่บ่เผ็ดไหม
ได้อีดอกส้มตำแล้วยังกินได้ อืมแต่ก็มาถึงยามเนาะ
อืม
มาถึงยามเนาะ
ไม่บอก
<laughs> กินเผ็ดบ่ หืม ดูบ่แขกไอติมซื้อไอติมพี่น้องเอ้ย จะไปใส่นั่งอยู่ในกล่องเลยนั่ง
ข้าวเพชร
เฮาเผ็ด <laughs> ได้ไปกินน้ำที่ลูก ลูกเอาน้ำกินลูกไหม
อืม
อืม นี่น้ำเย็นนี่ลูกน้ำเย็น เอาเอาเย็นให้น้องเลยลูก
น้ำมันยัง ใช่ด้วยนะ
นี่ อันเห็ดเข็มพี่น้องเอ้ยแล้วก็เห็ดหยังเห็ดโคนเห็ดโคนญี่ปุ่นแม่นบ่
อืม
เหนือเพชรคน
ไอ้ อันเห็ดตีนแหก จักภาษาอัน ไทยเพิ่นเอิ้นเห็ดตีนแหกแล้วมี อันนี้ ฮอทดอก อีสั่งมาเนี่ย
อืมเต้าหู้
เต้าหู้เออมาขึ้นมา เอาน้ำมาไกลๆต้นเพชรนี่เออ พอมาแล้วบ่
อย่าง
ฮะ พอยังบ่มา
อย่าง
พอยังบ่มาดิ
อย่าง
อืมพอจะมาเด้อเนาะ มื้ออื่นไปโรงเรียนนี่มื้ออื่นนี่บ่ มื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ยเพิ่น เป็นหยังคือบ่ไปโรงเรียน
แบบนี้
รถแม่เฮาเพ่ <laughs> บอกให้พ่อซื้อรถใหม่ซะ อืม เฮ็ดบ่ แซ่บบ่ลูก
ครับ
แซ่บ
เจ้าบ่เพชรบ่ล่ะ
เจ้าคือบ่ซื้อเป๊ปซี่มากินนำ แม่ให้เงินไปเท่าใดไปซื้อล่ะ
ห้าสิบ
แก ซื้อนี่เท่าไหร่จักใหม่
สามสิบ
สามสิบ เพิ่นกินบ่
ซื้อเทปให้น้องลุงกับขนมเนี่ย
อ๋อซื้อเคฟ เคฟญี่ปุ่นนั่นบ่
เอาไปกินเลยแหละอันหนึ่ง
อ๋อ <laughs> โอ้ย กินน้ำสู่กินหมูครับพี่น้องเอ้ย อยู่แถวนี่พี่น้องมัน คักอย่างหนึ่งคักบรรยากาศมันเงียบนี่พี่น้อง บรรยากาศเงียบ คันเขาบ่เปิดเพลงก็เงียบเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เงียบนี่ยินเสียงจีหลอกจีหลอฟังดินยัดยินยัดยินยัดยินยัดเนี่ย ตอนนั้นก็เป็นในเมืองก็สิย้ายออกไปหาอยู่พุ่นแหละ หมายน้องนัดอยู่เรือนหลังนี้เพราะว่าก็สิไปหาอยู่บ้านสวนอยู่สวนอยู่หยังพุ่นแหละ หาซื้อที่ไว้จักตอนหนึ่ง อยู่ไกลๆบ้านนอกบ้านนอก มักบรรยากาศแบบมันเงียบๆบ้านนอกบ้านนอกเนาะ
แล้วน่าจะบ่เห็นบ่เห็นยังอยู่หมามา
เฒ่า เฒ่าแก่ไปแล้วก็มีแต่ ไปอยู่สวนอยู่ไร่อยู่สวนอยู่เนี่ยเฮ็ดหนองสาจักหนองหนึ่ง เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ วิทยุแหลมทองอันหนึ่งพี่น้องผ้าขาวม้าอันหนึ่ง แล้วก็นั่งอยู่ห่มไม้อยู่ตะแคพี่น้องวีว่าบาบหมดน่ะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ลูกหลานมามากินมาซุ่มกัน ซื้อเชียงซุนมาฝากพ่อเฒ่าเรือจักขวดสิวะ <laughs> บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพุ่นน่ะอืม มักไปจั่งซั้นเด้อพี่น้องบั้นปลายชีวิตน่ะ
จะเบิ่งมักเจนสิขึ้น
ไปอยู่กับธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์นี่ครับ
มักเจนสิขึ้นล้อน้ำลุงของมือสาวโลดวะ
ม่วน เอ
ย่าเราพาปีดเราเมาแหง
ไผ
ลุงของ
ลุงทองอืม กินกินลูกกิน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 
เศร้าบอกกินวะ
เงียบตะกี้มาตะกี้ให้เงียบเลยพี่น้องเอ้ย
รุ่นนี้กับน้องลุง รุ่นเดียวกันกับน้องลุงเนาะ เอ้อ นี่บ่
เพิ่นเผ็ดกัน
ว่ะ
บ่กินผักบ่ไอติมจ้ะ หากินผักหลายๆนี่แซ่บเอามากินบ่ฮะ เป็นไง ส้มตำแต่ยังกินได้เพิ่นจะกินแกงหน่อไม้เพิ่นเผ็ดๆกับแม่ก็กินส้มตำ เพิ่นก็มีลูกสองคนพี่น้องเอ้ยป้าแขกนะ มีผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่ง ก็ใครกว่าประวันที่ประวัน มีแต่ผู้หญิง มีผู้หญิงโทน ลูกสาวหลาก็ดูดูมันมันนอนตื่นแต่แต่เช้าดึงข้าวป่อไฟ
ไอ้นั่นน้ำตาอยากไหล
อยู่แล้วพี่น้อง
แม่นบ่เพราะว่าประสดบ่
บ่แม่นเฮาก็เฮ็ดได้อยู่นะตื่นแต่ห้าโมงทุกมื้อพี่น้องเอ้ย
เพิ่นตั้งตั้งนั้นตั้งนาฬิกาห้าโมงพี่น้อง
แม่นตั้งนาฬิกาปลุก
ห้าโมงตั้งตั้งตื่นขึ้นมามาปิดปิดนาฬิกาไว้ นาฬิกาปลุกหั่น
นอนต่อ
ตั้งห้าโมงซุมื้อหลังซุมื้อซุมื้อหากบ่เห็นตื่นพร้อมนาฬิกาจักเทื่อ อืมมีแต่ตื่นมาปิดนาฬิกาก็นอนต่อ เผ็ดบ่ล่ะ
เผ็ดแห้งๆเลย แห้งกินเลยไปแห้งเผ็ด อืมฮะ
แซ่บบ่ไอติม
เอาจะกิน
มาเลยพี่น้องแล้วกินน้ำเพิ่นนี่
น้ำ
ปิ้งจีนน่ะอันภาษาไทยเอิ้นหยังเกาะ
เอาจะกินน้ำ เบิด
มาล่า
มาล่าบ่ หากินนี่คักเด้พี่น้องเพื่อสุขภาพนะ มีผักมีเห็ดหยังหลายอย่างคัก เนาะสามสิบไม้บ่อยู่คือกันเด้คันว่าหิวก็คักพี่น้องเอ้ย กิน หากไปซื้อกับเบิ่งห่านกันห่านเพิ่นบางห่านเพิ่นก็ปิ้ง เพิ่นย่างนี่มันตะแกรงเพิ่นย่างเพิ่นบ่บ่คัดบ่ล้างนะเบิ่งคือกัน คันเบิ่งตะแกรงห่านได้สะอาดแล้วก็เออ แต่บัก ห่านได้ก็ปิ้งนะมันตะแกรงดำดำ บ่คัดจักเทื่อ มาเลงนี่ลูกเอ้ย ได้ไปซื้อเลือกเลือกห่านซื้อ
เอ้ยนัดหากินแต่ผักเราบอกเผ็ด
อืมเจ้ากินที่ผักลูก ไม่ให้กินผักเหรอ
บ่เฮ็ด
เผ็ดบ่ล่ะ หึ เห็นบ่เฒ่าแล้วนี่นี่เนาะ มันขาวนี่เฒ่าแล้วนี่
ยังบ่เฒ่า
อืม ใหญ่แต่โตอะ
เอ้ยนัด
เอามามา
<laughs> เผ็ดบ่เอ้าเมื่อกี้เบิดล่ะ เบิดสองไม้นะ อืมสองไม้สองสองไม้สามพันเนี่ย สองไม้สามพันเนี่ยหึ
อืมอืมเอานี่
เอาให้น้องแล้ว
เอาเฮ็ดบ่
เราลองกินเห็ดมั้ยน่ะ
แซ่บไหม
กินไหมกินบ่ เขาจะเฮ็ดคลิปยังไงบ้านโน่น
ก็อย่างนะหัวไอ้นั่นหัวเป็ดบ่นะ
ยังบ่ฮู้ คลิปคลิปหยังคลิปหัวเสือ <laughs> ทางผมไปเฮ็ดคลิปหัวเสือพี่น้อง
อืม
แซ่บลูกยังก็เอิ้นหยังปูบ่ปูน้อยเดียวมีแต่แป้งพี่น้องเอ้ย นี่ ใส่เบิ่งนะนะกุ้งน้อยเดียวปูหางแป้งโอบักแกงไง
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้า
เอา อยากได้บ่
ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ
ได้แล้วพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัทพ่อหวานแม่น้อยเลยนะจ้า
ฝากช่องพอวันทีเกตด้วยพี่น้องด้วยขอขอบใจหลายพี่น้องบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันพี่น้องขอขอบใจที่มองจบคลิป